เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะ วันนี้อยู่กับผม MOBYDICK Channel ฮะ แล้วก็เรายังอยู่กันในเกม Dead by Daylight ฮะ ก็ในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาฮะ ทางทีมผู้พัฒนาเกมฮะ เขาได้ปล่อย patch ใหม่ออกมานั่นก็คือ patch หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ นั่นเองฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างฮะ เราจะได้รับมือเกี่ยวกับ patch ใหม่นี้ได้ถูกต้องฮะ ผมขออนุญาตเลื่อนมาที่ Patch Note เลยแล้วกันฮะ ก็เรามาดูกันที่อ่า Feature and Content ก่อนแล้วกันฮะ Feature and Content เนี่ย อันแรกเขาบอกว่าเขาเพิ่มท่าทางของ The Wraith หรือว่า Windwalk เนี่ย อ่า เพิ่ม animation ของมันท่าทางการหายตัวและการคืนร่างของมันนั่นเองฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันฮะ นี่ฮะ นี่ก็คือลักษณะของการหายตัวและการคืนร่างของ The Wraith ฮะ โดยเขาจะทำการเคาะระฆังฮะ แล้วก็จะเป็นการหายตัว และก็เคาะระฆังอีกทีหนึ่งเป็นการแสดงตัวนั่นเองฮะเท่าที่ผมดูผมรู้สึกว่า The Wraith จะหายตัวได้เร็วขึ้นนะฮะ รู้สึกว่าหายตัวได้เร็วขึ้นแล้วก็ถ้าหายตัวแล้วยืนอยู่เฉยๆเนี่ย จะไม่เห็น จะไม่เห็นเงาลางๆเลย แต่ว่าจะเห็นอีกทีก็ต่อเมื่อ The Wraith ขยับตัวหรือว่าเคลื่อนที่นั่นเองฮะ โอเค เดี๋ยวเราดู The Wraith ก่อนฮะว่า อ่า ลักษณะที่เปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงฮะ ดูฮะ นี่ฮะ มันจะเป็นแบบนี้ฮะดูครับผม แล้วก็ The Wraith ผมจะให้ The Wraith เคลื่อนที่ฮะ ลองเคลื่อนที่เราก็จะเห็นเป็น เป็นเงาคล้ายๆแบบเดิมอะ คล้ายๆแบบเดิม แต่ก็จะใสมากๆนะ ใสมากๆก็เป็นทางเลือกที่ดีอะ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่จะกลับมาเล่น The Wraith เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมกำลังจะกลับมาเล่น The Wraith เหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองฮะ ข้อที่สองก็บอกว่ามันจะมี pop-up ขึ้น กรณีที่ว่าตัวเกมไม่สามารถดึงข้อมูลการเล่นของเราได้ ก็คือว่าเขาไม่สามารถดึงได้ว่าเราเล่นไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย มันจะมีข้อความขึ้น ยังไงเพื่อนๆก็อ่านดีๆก่อนที่จะกดอะไรนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเซฟเราอาจจะหายไปได้นั่นเองฮะ ข้อที่สามเขาบอกว่าจะมี pop-up เตือนเมื่อเราใช้โปรแกรมโกงแต้มนะครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่ามีการเพิ่มเมนู การเพิ่มเสียงและลดเสียงเพลง เพิ่มเสียงลดเสียงเพลงนะฮะ ไม่ใช่เสียงตัวเกม เขาจะแยกกันนะฮะ เสียงเพลงกับเสียงตัวเกมนะฮะ จะแยกกันแล้วนะฮะ ตอนนี้ ข้อที่ห้ามีการเพิ่มชุดตำนานนะฮะ ชุดตำนานก็คือคนที่จุติ อันนี้คือคนที่จุติก่อนวันที่ยี่สิบสี่นะครับ จะได้ชุดแบบนี้ฮะ เป็นชุดประมาณเหมือน เป็นชุดเหมือนรอยไฟฮะ เหมือนไฟไหม้ เหมือนการจุติการเกิดใหม่ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวแยกให้อีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับชุดไฟของทุกตัวละคร เออ แต่ผมบอกนิดนึงฮะ ตัวที่ไม่ได้ชุดไฟก็จะมีไมเคิลไมเออร์นะฮะ แล้วก็ลอรี่สองตัวละครใหม่ ที่เข้ามาจะไม่ จะไม่ได้รับชุด ชุดไฟนั่นเอง ใครที่จุติไปก็แสดงความเสียใจด้วยฮะ ต่อไปฮะเราไปดูข้อที่ หก จะเขาเพิ่มระบบ spectator หรือว่าระบบคนดูในตัวเกมเข้ามานั่นเอง มันเหมาะมากสำหรับการแข่งขันฮะ ก็คือจะมีคนที่เป็นคนดูได้ หนึ่ง คน อ่าไม่ใช่ หนึ่ง คนดิ ก็คือเข้าไปในเกมเนี่ย มันเข้าได้ ห้า คนนะฮะ สล็อตเนี่ย ห้า คน แล้วก็เป็น spectator ได้ จะเป็น spectator กี่คนก็ได้ ก็คือจะเป็นคนดูกี่คนก็ได้ จะเป็นคนเล่นกี่คนก็ได้นะฮะ ก็วิธีการก็คือคลิกที่รูปดวงตาหลังชื่อเราเวลาเข้าไปในห้อง อ่า เข้าไปในห้องเกมแล้วนะฮะ แต่ว่ามันจะใช้ได้แค่โหมด Kill Your Friend นะ มันใช้ได้แค่ Kill Your Friend นะ ออนไลน์มันจะใช้ spectator ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ เจ็ด ก็เขาเพิ่มการให้คะแนนหรือให้เรตติ้งของเกมที่เราเล่นเกมนั้นๆ เมื่อเราจบแมตช์นั่นเองนะฮะ ก็เราเลือกได้ฮะ จะเอา หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว สี่ ดาว ห้า ดาว ก็แล้วแต่ฮะ เพื่อนๆชอบมากก็ให้เยอะฮะ ข้อต่อไปเขาเพิ่มระบบ report และระบบชื่นชมนะฮะสำหรับตัวเกมนี้ฮะ เราจะ report ใครก็ได้ เราไปคลิกที่โทรโข่งหลังชื่อของคนคนนั้นนะฮะ จะกดเยี่ยมก็ได้ หรือจะกด report กันแล้วแต่เพื่อนๆฮะจะแล้วก็จะสามารถพิมพ์ข้อความได้ด้วยนะฮะ พิมพ์ข้อความได้บู <laughs> พิมพ์ข้อความได้ด้วย ผมต้องขอโทษจริงๆฮะ ถ้าเกิดผมพูดจาไม่ชัดฮะ เพราะว่าตอนนี้มันตีสองฮะ แล้วก็ผมง่วงมากๆครับ ผมบอกเลยว่าผมง่วงมากฮะ แต่ว่า patch ใหม่มาผมอยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ เราไปดูข้อต่อไปฮะ ทีมผู้พัฒนาเกมเพิ่ม totem mechanic เข้ามาในเกม โทเทมเนี่ยมันจะเป็นรูปเหมือนหัวกะโหลกฮะทำมันมีไว้ทำอะไรก็คือ Survivor เนี่ยสามารถไปทำลายโทเทมอันนี้ได้ ถ้าเกิดทำลายเสร็จปุ๊บก็จะได้แต้ม สี่ร้อย แต้มนะฮะ โดยในหนึ่งเกมจะมีโทเทมทั้งหมด ห้า จุดนะฮะ ห้า ชิ้น อ่าโทเทมเนี่ย killer จะมองเห็นด้วยนะว่ามีอยู่จุดไหนบ้างนะครับ อ่าเรามาดูอันต่อไปก็เขาปรับนะฮะ ปรับเรื่องการวาง trap ของ Trapper ให้ตรงตามจุดรอยแดงมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็ก่อนหน้านี้มีการแบบว่าวาง trap ไม่ตรงจุดเคลื่อนไปข้างหน้านิดข้างหลังหน่อยอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เขาปรับแล้วฮะ ข้อสุดท้ายสำหรับ Feature and Content ก็คือว่าปรับให้รู้ว่าใครกด Ready และใครไม่กดในห้องเล่นออนไลน์นั่นเองฮะ ก็ถ้าเกิดใครกด Ready เนี่ยมันก็จะแสดงชื่อฮะ แต่จะไม่แสดง rank นั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือเป็น Feature and Content เดี๋ยวเราไปดูกันที่ balance กันบ้างว่ามีการปรับแต่งอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวผมขออธิบายตามความเข้าใจของผม อาจจะข้ามไปบางข้อที่ไม่สำคัญ ผมขออธิบายตามข้อที่มันสำคัญสำคัญจริงๆ แล้วกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องเกี่ยวกับการปรับ balance กันบ้างฮะ ก็สำหรับ ข้อแรกฮะเขาบอกว่าถ้าผู้รอดชีวิตหรือว่า Survivor เนี่ยปั่นไฟครบตามจำนวนที่กำหนดแล้วนะฮะ เครื่องที่เหลือมันจะติดโดยอัตโนมัติก็คือ Survivor จะไม่สามารถไปปั๊มแต้มหลังจากที่ว่าปั่นไฟครบได้อีกแล้วฮะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย สมมติว่าเครื่องมันมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด เครื่องเนี่ยเราปั่นไฟครบ ห้า เครื่องเนี่ยเปิดประตูเราจะออกได้เลย หรือว่าเราจะกลับไป ปั่นไฟอีก สอง เครื่องก็ได้ เราก็ได้แต้มอีก แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วฮะ ปั่นไฟครบตามจำนวนปุ๊บ เครื่องที่เหลือมันจะติดโดยอัตโนมัติฮะ ตามตัวอย่างคลิปที่ผมให้ดูนี่เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไป อันต่อไปเขาบอกว่าเขาเพิ่มแต้ม สามร้อย แต้มให้กับ The Wraith หรือว่า Windwalk นั่นเอง ในการ Surprise Attack ก็คือว่า แสดงตัวแล้วก็ตี Survivor เลย ก็จะได้แต้มเพิ่มอีก สามร้อย นะครับ อันต่อไปเขาเพิ่มแต้ม สามร้อย เช่นเดียวกันให้กับ Hillbilly ฮะ กรณีที่ใช้เลื่อยในการโจมตีโดน Survivor นั่นเองฮะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ก็จะได้แต้มเพิ่มขึ้นมา เซอร์ อา Killer ก็จะได้แต้มมากขึ้น นั่นเองฮะ อันต่อไปฮะ มีการปรับเกี่ยวกับ add-on ที่ใช้คู่กับ perk Tinkerer นั่นเองนะฮะ ข้อต่อไปเขาบอกว่าปรับ perk หากล่องของ Survivor ฮะ ก็คือลดออร่าในการมองเห็นในขั้นที่สองและขั้นที่สามลง แต่เพิ่มโอกาสที่จะได้ไอเทมที่หายากเพิ่มขึ้นนั่นเองฮะ ต่อไปฮะ ข้อที่หก อ่า ปรับการได้คะแนนในหมวด อ่า ผมจะบอกยังไงดี ปรับ การได้คะแนนของ add-on กระจกของไมเคิลฮะ เปลี่ยนหมวดนั่นเอง เปลี่ยนเป็นอยู่หมวดอื่นนั่นเองนะฮะ ข้อต่อไปฮะ มีการปรับเปลี่ยนด่าน Asylum หรือว่าโรงพยาบาลโรคจิตนั่นเอง มีการปรับเปลี่ยนใหม่หลายจุดนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูแล้วกันฮะ อ่า เท่าที่ผมดูสังเกต เท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือหลุมที่จะลงไปชั้น ชั้นล่างเนี่ยมีมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ทางที่จะกระโดดออกไปด้านนอกเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้น เท่าที่ผมดูในอันเนี้ยจะมีทั้งหมด สาม ช่องทางที่เราจะสามารถกระโดด คิวหนี killer ออกไปด้านนอกได้นั่นเองนะฮะ อ่า ก็จะประมาณนี้ฮะ ต่อไปฮะ สำหรับการปรับเปลี่ยนต่อไปก็คือ Survivor เวลากระโดดหน้าต่างเนี่ยมันจะมีความ smooth มากขึ้น ลื่นไหลมากขึ้นนั่นเองฮะ แต่ว่า เท่าที่ผมลองเนี่ยกระโดดกระกระโดดไปเนี่ยมันกระโดดเร็วได้ พอกระโดดกลับมาเนี่ยมันกลายเป็นกระโดดแบบช้าฮะ มันกลายเป็นการกระโดดแบบช้านั่นเองฮะ แล้วก็เรื่องการจุกบริเวณหน้าต่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปฮะ ก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้โดนไล่ล่าเนี่ยเราสามารถกระโดดไปกระโดดมาได้เรื่อยๆฮะ โดดไปโดดมามันจะไม่มีสาลายขึ้นฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า อ่าเราอยู่ในสถานะที่ว่าโดน killer ไล่หรือว่าได้ยินเสียงหัวใจ killer อยู่ใกล้ๆเนี่ยเรากระโดดหน้าต่างเดิมเนี่ยแค่สามครั้งฮะมันจะมีแง่งปะการังขึ้นมาเลยนะฮะมีแง่งปะการังหรือว่าสาลายขึ้นมาทันทีเลยฮะตามรูปเลยฮะ อ่าก็เอาไปปรับใช้ฮะสำหรับคนที่ชอบจุกจุดเดิมบ่อยๆฮะก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆฮะ ต่อไปฮะมีการปรับเกี่ยวกับ perk Balance Landing ฮะ ให้ วิ่งได้นานขึ้นฮะจากเดิมเนี่ยเวลาลงจากที่สูงเนี่ยเราจะวิ่งเร็วหรือว่า sprint ไปเนี่ยประมาณสองวินาทีตอนนี้เขาปรับเป็นสามวินาทีฮะแล้วก็ลด cooldown ของ perk นี้ลงจากหกสิบวิเหลือสิบ อ่าเหลือสี่สิบวิเดี๋ยวไงบอกน้องๆคนที่รอ perk Near ฮะ ก็ผมทำไว้แล้วฮะสำหรับ perk Near เรียบร้อยแล้วแล้วมันมี patch นี้ออกมาแล้วมันมีการ ปรับเปลี่ยนหลายอย่างฮะเดี๋ยวผมขออัด perk Near ใหม่แล้วกันฮะเดี๋ยวผมจะรีบเอามาลงให้ดูอย่างแน่นอนนะโอเคต่อไปฮะมีการปรับ perk Calm Spirit ให้ดีขึ้นฮะก็คือเปอร์เซ็นต์ของกาที่จะไม่ร้องเวลาเราเดินผ่านเนี่ย จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับขั้นนะฮะ มันถูกปรับเปลี่ยนเป็น แปดสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเป็นขั้นสามเนี่ยก็คือเดินผ่านอีกาอีกาจะไม่ร้องโดยเด็ดขาดฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ อันต่อไปฮะมีการปรับ stun ของ perk ทิมหรือ Decisive Strike นั่นเองฮะ จากเดิมเนี่ยที่ว่า เวลาเราทิมโดนเนี่ยมันจะมีระยะเวลา stun ก็คือสามวิสี่วิห้าวิตามลำดับใช่ไหมฮะ ตอนนี้เขาปรับลดลงมาฮะจะเป็นสามวิ สามจุดห้า วิและสี่วินาทีก็คือปรับได้แย่ลงสำหรับ Survivor Survivor ฮะแต่ว่าจะเป็นข้อดีสำหรับ Killer ที่จะหาย stun ได้นาน ได้เร็วขึ้นนั่นเองฮะ ข้อต่อไปฮะมีการปรับ perk Hope ฮะให้ดีขึ้นโดยจะทำให้การเคลื่อนที่หลังที่เราปั่นไฟครบเนี่ย เราจะเคลื่อนเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นฮะจากสองวิอ่า สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ปรับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะฮะ อันถัดมาเขาบอกว่าปรับ perk Tinkerer ให้ทำงานได้ดีขึ้นฮะ ถัดมาเกี่ยวกับ perk Small Game Small Game นะฮะก็เวลาเห็นแถบหรือว่าเห็นโทเทมเนี่ยในระยะที่กำหนดแล้วก็ในมุม สี่สิบห้า องศาเนี่ยในมุม สี่สิบห้า องศาจะมีเสียงดนตรีเตือนนะฮะก็น่าจะเป็นเสียงคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ perk Premonition หรือว่า perk นิมิตนั่นเองผมคิดว่านะน่าจะเป็นประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวผมเลื่อนนิดนึง อ่าอันถัดไปก็จะเป็น ผมขอสรุปคร่าวๆเลยแล้วกันจะเป็น The Nurse ครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวแล้ว The Nurse เวลาอุ้มเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เล็กน้อยนะฮะเวลาอุ้มก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นกว่าปกตินะฮะ ส่วน The Wraith มีการปรับฮะเริ่มเกมปุ๊บจะหายตัวหรือว่า Wind Walk ทันทีฮะหายตัวทันทีเราไม่ต้องไปกดคลิกขวาเพื่อหายตัวนะฮะ นี่ก็คือเป็นข้อมูลคร่าวๆฮะส่วน Bug Fix เนี่ย อ่ามันก็แก้เรื่อยเปื่อยของมันนะผมขอขออนุญาตไม่อธิบายแล้วกันนะฮะก็เอาเฉพาะที่มันสำคัญสำคัญจริงๆฮะ ก็เดี๋ยวผมมีตัวอย่าง killer ตัวใหม่ นะฮะมาให้ดูก็เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปแล้วก็น่าจะจากลากันไปเลยนะครับก็ยังไงถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะส่วนใครยังไม่กดติดตาม channel ฝากกดติดตาม channel ให้ด้วยฮะวันนี้น่าจะลากันไปก่อนส่งท้ายด้วยคลิปของ Killer ตัวใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ